แพร เมื่อคืนแพรไปไหนมา แพรโทรไปก็ไม่รับสาย แพรเป็นห่วงแพรมากนะรู้ไหม
แพรไปนอนบ้านเพื่อนมา ที่นอนไม่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นต้องกลัวเลย
แพรแพรแพร แล้ว แล้วแพรเป็นยังไงบ้างอะ แพรแพรอย่าทำแบบนี้สิ เรามีอะไรเราก็มาพูดกันดีๆได้ไหมอะ แพรฟังแพรอธิบายก่อนนะ
แพรไม่ฟังหรอก แพรไม่อยากฟังคำโกหกของแทน
ไม่แพรแพรต้องฟังแทนก่อน แล้วหลังจากนี้นะ แพรจะทำยังไงกับแทนก็ได้แทนยอมทุกอย่างเลย นะ
งั้นแทนก็ลองพูดมาสิ แต่แพรไม่รับปากนะว่าแพรจะเชื่อในสิ่งที่แทนพูด
คือ เรื่องคิมอะ แทนไม่ได้กลับไปมีอะไรกับเขาจริงๆ คิมเขาแค่แกล้งพูดเพราะอยากให้เราสองคนทะเลาะกัน เขาอยากทำลายความสุขในวันวาเลนไทน์ของแพรไง
คนอย่างคิม ถ้าเขาไม่มั่นใจอะไรเขาไม่มาหยามเกียรติแพรขนาดนี้หรอกแต่ที่เขาทำแบบนี้แสดงว่าเขามั่นใจว่าเขาได้แทนไปแล้ว แพรว่าแทนสารภาพมาเลยดีกว่า
แพร แทนไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆเชื่อแทนสิ คิมเขาแค่ห่วงก้าง เขาก็เลยเล่นเกมป่วนประสาทเพราะอยากให้เราสองคนเลิกกันไง คิมเขาคงกลัวเสียหน้าเพราะว่าเห็นว่าแทนเนี่ยดูแลแพรดีกว่าตอนที่คบกับเขา เขาก็เลยอยากเอาชนะแพรน่ะ
แทนแน่ใจเหรอ ว่าแทนไม่ได้กลับไปหาคิมจริงๆ
แพร แพรไว้ใจแทนได้เลย คนอย่างแทนไม่มีวันกลับไปรักกับคนที่ทำให้ตัวเองเจ็บอีกครั้งหรอก
ก็ได้ แพรจะลองเชื่อแทนสักครั้ง แต่ถ้าเกิดแพรจับได้เมื่อไหร่ว่าแทนโกหก เราจบกันจริงๆนะแทน แพรจะไม่มีวันให้อภัยแทนอีก
แพร มันจะไม่มีวันนั้น แทนกล้ารับรอง
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่ ใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา